หลังจากที่ท่านพบ พระเอกและนางเอกในท้องเรื่องของผมผ่านไปแล้ว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับที่นั่งอยู่ในดาราคาเฟ่ ผมจะพาท่านมาพบกับ สิ่งที่ท่านไม่อยากดูครับแต่ท่านก็ต้องดูเพราะมันอยู่บนเวทีแห่งนี้อยู่ในวิดีโอแห่งนี้ สิ่งนี้บุรุษผู้นี้ครับสำหรับบุรุษผู้นี้เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบ แน่นอนนรกต้องส่งเขามาเกิดเขาเกิดมาเขาสร้างความโหดเหี้ยมในโลกมนุษย์ต้องตะลึงในตัวเขาลูกเหล็กเล็กแดงถ้าใครขวางหน้าทุกคนจะต้องตาย เมื่อเขาย่างกายไปที่ไหนแล้วก็ที่นั่นจะต้องลุกเป็นไฟเขาเป็นคนโหดเขาดุเขาดุ
หากผมรักคุณจะผิดมากไหม
โอ้ยเดี๋ยวมาทุ่มในขาไม่ไอ้
รัก
ไอ้โน้ต
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ฟังเขาบรรยายเหรอ
บรรยายว่าไง
เขาเป็นใครมาจากไหนไม่มีใครทราบนรกส่งเขามาเกิดเขาเกิดมาต้องการสร้างความโหดเขาเป็นคนดุเขาดุเขาดุ
ถามจริง
ทำไม
รูปร่างกูดุเหรอ
ดุดิ
ดุเมียแม่งจะตบด้วยกระทะเหรอวะ
ที่โดนมาแล้วเหรอ
แม่ไม่โดนจะมาพันลำทำไมล่ะ
ลำพัน
ลำพันอยู่แล้วเสดยโทษเด็กเทพอยู่แล้ว
โธ่นายต้องเข้าใจสิโธ่เราพากให้นายดุนายก็ต้องดุใช่หรือเปล่า
อยู่แล้วโธ่ เด็กอาคาเซียอยู่แล้วโธ่เสดย
ทอนายแน่จริงหรือเปล่านายทอ
ในมึงอยู่เฉยๆไม่ค่อยขำยืนเฉยๆก่อน เล่นไม่ขำยิ่งมาเสือกเสดย เสดยภาษาเขมรแปลว่าอะไร
อ๋อ
วิดีโอชุดนี้ส่งถึงเขมรเลย
อ๋อให้เขาดูครับว่าเข้าใจภาษา
ถึงเขมรเลยพลพศดู เอียงสลีดู ดูเยอะแยะเลย
เต็มไปหมด
เขมรสามฝ่ายสี่ฝ่ายดูหมด
แปดควายก็ดู
นายกก็ดู
ฮะ
จริง
อ๋อนายกอะไรไม่ทราบครับ
นายกศิลปินตลกไงป๋าต๊อกไง
อ๋อ เอาเอาดุดุครับ
ดูดู
เอาดุดุนะฮะ
<laughs> เอาดูดู
คุณต้องเอาได้
เมาเอาดุอยู่แล้ว
ไม่แบบในเรื่องนี้บังคับให้คุณเอาดุฮะ
ไม่ได้ว่ากูหน้าหวานไว้ห่าเอ้ย มึงเอาคนสวยมาโหดใครจะเคลิ้มมามึงต้องเอาหน้าแบบเฮี้ยๆสิกูคนงามอ่ะ
โธ่
แม่ไม่งั้นปุ๋ยจะเขียนจดหมายมาถึงกูเหรอ
ปุ๋ยพอ
ปุ๋ยพรทิพย์
อีปุ๋ยไงที่เป็นน้ำหนวกอ่ะ
โอ้โธ่ไอ้ดำ โธ่ดำเป็นเหนียงเลยควายแล้วบอกสวย
ใครดำ
แกน่ะดำ
คนอย่างกูไม่เรียกคนดำ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกผิวสีแทน
สีแทนไงวะ
สีขาวมาอยู่สีดำมาแทนอย่างเงี้ย
โธ่สรุปแล้วมันก็ดำ
รูปร่างเป็นไงช่างแม่งครับกูมีตังค์
เออ
มีตังค์แล้วสวย
โธ่เสดยอยู่แล้ว คนมีตังค์ทำอะไรไม่น่าเกลียดหรอก
จริงอ่ะ
โธ่ขนาดนอนหลับน้ำลายยืดยังเซ็ก
อ๋อ
มึงอะตังค์ก็ไม่ค่อยมีค่ารถพี่ก็ออกให้แล้วเล่นไม่ขำด้วยอ๋อ บัลลันจัน อ้าวหายไปไหนแล้ว
นี่อยู่นี่แกอย่ามองสูงนี่
เอาดุดุครับ
ดูดู
ตามเรื่องคุณต้องเอาดุ
ไม่ได้ว่ากูหน้าหวานว่ะห่าเอ้ย
เอาหน่อยนะเพราะตูดหอมโถ่เอ้ย
แบบ แบบยังไงอะ
อ่า
แบบที่แรกผมไม่ดุหรอก
ไม่ดุ
ออกจากบ้านมาตั้งแต่สี่โมงเย็นนะไม่ดุ
อ่ะ ไม่ดุ
สวยด้วย
อ๋อ
คันนี้พอแต่งตัวใส่ยาหมอง
ใส่วิก
เออใส่วิก ดุเลย
ดุอ๋อ
แบบ อะไรอ่ะ แบบ ผมไม่ใช่นักเลง
ไม่ใช่
ไม่ใช่จิ๊กโก๋
ไม่ใช่
ไม่สู้คน
อ่า
ใจไม่ถึง
จ้า
แต่ดุ
เอ๊ะแล้วมึงเป็นคนยังไงแน่วะเนี่ย
ไม่เป็นเหี้ยอะไรเลยดุอย่างเดียวไง
ดุอ๋อ
แบบ ดุอ่ะ
ก็รู้แล้ว
นึกเหี้ยอะไรไม่ออกดุแม่งไว้ก่อน แบบชีวิตผมนะ
เพราะอะไรถึงดุ
ก็ พ่อก็ไม่มี
เออ
แม่ก็ไม่มี
เออ
พ่อก็อยู่ทาง
เออ
แม่ก็อยู่ทาง
จ้า
ดุ ดุยัง
อะไร ไม่แบบไหนลองลองอธิบายให้เข้าใจว่าเพราะอะไรชีวิตคุณถึงถึงต้องมาเดินทางเนี้ย
อะไรของมันวะ
ก็คนขี้เหร่ตั้งเยอะไม่เป็นตัวดุ แล้วเขาสวยอ่ะตัวเอง
โธ่เขาสวย
แล้วมาให้เขาดุ
ไม่ได้แบบแบบลองลองอธิบายให้ฟังด้วยว่าเพราะอะไรชีวิตถึงต้องดุ
ก็ผมตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหม
อ่า
แบบไม่เคยอะไรอย่างนี้เลยใช่ไหม
อืม
ผมก็วนไม่เคยอะไรหรือเปล่าเลยก็แบบทีแรกก็ แบบอะไรเงี้ย ก็ ดุอ่ะ ดุจริง ดุ อ่าเป็นตัวดุอยู่แล้วมันต้องพูดที่อะไรอยู่แล้วดุอย่างเดียวโทษเสดยเด็กเทพนมดมน้ำมันพืช
เอาเอาโอ้ยที่แกพูดมาเนี่ยไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลย
อะไรกูพูดไม่รู้
ฮะ
ไอเลรู้ไหม
รู้
<laughs> รู้มึงก็บ้า
ทำไมวะ
กูพูดเองยังปวดหัวชิบหาย
เอาใจไงกลัวไม่ได้เกาะ
มึงไม่ต้องเกาะแล้วถนนก็พอ เวลานี้ทราบข่าวจากหนังสือพิมพ์สินสียะเป้า
งานออกเหรอ
ดูรูปภาพแล้วเดาเอา
โอ้ยฉลาด
เขาบอกว่าองค์หญิงมีรูเป็นร้อย
เฮ้ยนี่รูปลาลอย
เออกูก็ว่าใครว่ามีรูเป็นร้อย
ทำไมไงอ่ะ
มีกูไม่แต่งด้วยอ่ะ
เพราะอะไร
กลัวงงกู
งงตอนไหน
ส่งตัวสี่ทุ่มแปดโมงเช้าแม่งยังหาไม่เจอเลย
ทำไมวะ
ก็แม่งแผ่มาเป็นรังผึ้งเงี้ย มีเป็นร้อยกูไม่รู้จะจิ้มจี้ยังไงเลย
อ๋อ
จูจี
ก็แบบที่แรก โห ดู
นี่มึงไม่มีอะไรพูดแล้วใช่ไหม
รู้แล้วอ่ะซ้อ หนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามเหลือสองคนเนี่ย
อะไร
แบ่งดุมั่ง ซอนุ่งกระโปรงสั้น ระวังเนื้อแดดเดียวออกนะ
ไม่อย่างนี้
ไม่เขาไม่ได้สั่งไปทาน
เขาไม่สั่ง
แต่ที่นี่ไอ้นี่อร่อยนะ
อะไรฮะ
อะไร
ไอ้ซาเซโมะเนี่ย
ซาเซมิ
ไอ้ที่เขาใส่นี่ฉุนฉุนไอ้มัสตาร์ดเนี่ยนะ
มัสตาร์ด
ดู
ไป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  ไปมึงเข้าไปรำคาญเหลือเกินแล้ว
ฟ้า
เวน
ทำไมอ่ะ
ว้าไอ้ควายออกมามึงมีแต่ดูอย่างงี้
นี่
มัสตาร์ดอย่างงี้
วิดีโอชุดนี้ถ้าพ่อกูดูนะพ่อกูต้องเรียกกลับแน่นอน
เรียกกลับเรื่องอะไร
และต้องให้กูเปลี่ยนนามสกุลจากคาดไล่ต้องเป็นโลหิตเสถียรอย่างเก่าแน่นอนเลย
เสียตะโกน
ฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุ๊บกับทำบุญละปังได้หนอจะได้ร่วมหอกับแม่ก๋วยจับเอ้ยอยากกูไปละ ขึ้นมาเล่นดีกว่า
เขาคนดู
อยู่แล้วโธ่ เด็กเทพแม่งไม่มาอยู่แล้วสะเดยโธ่ ถ้าใครมายุ่งในยุทธจักรของมูลิมเรา ทุกคนต้องตายด้วยขวานเรา
เฮ้ยดำอยู่นู่นดำอยู่นู่น
ถึงว่าทำไมด้ำเหลวเหลือเกิน
<laughs> ย้อนกลับมายังเมืองของนางเอกของเราเย โตซิตี้ ทำนาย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 
เอ้
อ่าไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้วไม่เปิดแล้ว
ย น่าน่าน่ามาเนี่ย
โอ้กูรำคาญอีนี่เหลือเกินแล้วเมื่อไหร่จะไปผุดไปเกิด
เราประกาศไปทั่วเมืองหรือยัง
ทั่วหมดแล้ว
ขนาดนี้ คุณนายของฉัน รู้สึกว่าเงียนมากเลยนะ
ง่วง
ง่วงมากต้องการจะมีคู่ครอง จริงไหมคุณหญิง
เอ๊ะมันมันมีกี่ปากแน่นะอีนั่นน่ะ
ปากเดียวเด็กมันผิดพลาด
เหรอ ตัวเองอยากชิคบีนี่
ถ้ามีใครมานะ เรียกมามะ มา มะ
คุณหญิงเหงาไหมคะ เด็กๆ เชิญดูดหม้อเบลเลอร์ค่ะ
มาโบโล
ใช่แล้ว ใช่แล้วอีเผือกบูด
ไม่มีดีเลยเผือกบูดด้วย
น่ารัก ว่าเพื่อนอะน้อง จับนมที่ที่ จับนมไม่มันจับตุยที่ตา นั่นน้องรักพี่รักน้องจริงๆกว่าป้ามอง
เออ นี่มึงช่วยพี่หน่อยเด้ เออไอเป็ดไอเหี้ยเอ้ย จะกระจีวะ ไอเป็ดโน่นโน่นโน่นไม่มึงดูอีโน่นโน่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอีนุ่นมึงทำอะไร มึงทำอะไร ก็อยู่นั่นไง
โถ่เอ้ย
แล้วมึงทำอะไร
ยืนตกเบ็ดค่ะ
อีควายตกเบ็ดไม่ไปริมคลองริมแม่น้ำแล้ว
เนี่ยปลาเยอะปลาดุกฟูเพียบเชียวสั่งกินกันนะหมาไม่แดกเลย
เอาไอ้เมืองนี้ไปก่อน
ไอเป็ดเอ้ย
นิดเดียวนะ
เดี๋ยวพี่อะไรเป็นตั้งตั้งเนี่ย ถอยถอยถอยไป มึงถอยไปเออเอาผ้าปูก่อน
จะทำอะไรกัน
ปูแล้วจะนั่งคุยก็แม่งให้ดีๆสักที
นั่งนั่ง
ท่านจะใจร้อนไม่ได้นะเพราะไม่ใช่เมืองท่านมาเมืองเดียว
เราอยากแล้ว
เฮ้ยอยากต่อสู้
ใช่
ใจ
ต้องรอเมืองอื่นก่อน
ต้องรอเมืองอื่นก่อนไม่ใช่ว่ามือเมืองท่านเมืองเดียวเมื่อไหร่ประกาศไปทั้งหมดแปดร้อยกว่าหัวเมือง
แหวกกล้ามเป็นมัดอยู่นะ
ไม่ต้องอาย
กล้ามเป็นมัด
ไม่ต้องอายสะดือหรอกท่าน
เราคือแลมโบ้
ท่านมาจากเมืองไหนเพคะ
ซันฟาน
ซันฟราน ชิคาโก
ซานฟรานซิสโก
โอ้ยควายชิคาโก้
คุณผู้หญิงคะ แลมโบ้มาค่ะ ผู้ชายอะไรไม่รู้ ร่างกายกำยำ ก้างเป็นมัด อ้วนผิวสวยปากไม่ห้อย
ขออภัยทรงพระปี้ทีไปนิดนึง
ปีอะไร
ปี้ลัมมี่ไอ้น้องชาย
ตกใจ
ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่หน้ากู
โอเค
ถ้า
เอ้ยนั่นมันหู
ถ้าไปไก่กับทำนันในทางเชิงชน
จ้า
ไปจัดพูดไปจัดแล้ว
ถ้าไม่เห็นกับเงินกูจะไม่แต่งแม่งเลยชุดเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ชิบหายยืนข้างนอกรถขยะแม่งจะเก็บกูให้ได้เลย
เก็บเรื่องอะไรจ๊ะ
มันนึกว่าใครทำกระดูกร่วงไว้สิ
ทุเรศรถขยะคันไหนนั้นปากไม่ดีเชียร์รู้จักว่าเจ้าชายแลมโบ้เขาเดินทางมาหาเจ้าหญิงขมิบหยด
โอ้ยหยุดเธออีเกงไหล
ไม่ต้องมาประกาศชื่อกูหรอก
ตัวเองรู้ไหม ตัวเอง หุ่น perfect มากเลย
ชอบเหรอ
ยิ่งคาดหน้า
มึงน่ะเหมือนยายกูชิบหายเลยแต่เงี้ย สู้กัน
ไอ้น้องชาย
ว่าไง
ที่ยืนเด่นเป็นสง่าอยู่หน้าข้าพเจ้า ถ้าเป็นการกระชำนาญในทางเชิงชน ถ้าเป็นคนผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
สอยมากไปเรื่อยๆ
ตัวโกงอ่ะ เด็ดขาดคือเสียงกำปั้น เสียงปืนคงเป็นเสียงสวรรค์สำหรับตระกูลเจ้า
แน่นอน
กูอยากจะทราบเหลือเกิน
ว่าไง
ว่าตัวกูนี่เป็นใคร
อ้าว
ช่วยบอกทีว่างงชิบหายเชียว ฮะ
จะไม่รู้เลย
จตุรงค์ ข้องใจทำไมวันนี้ไม่มีตังค์แล้วจึงไม่ให้ทิปตลก
มึงโดนมึงโดนเฮียนี่แหละ
ไอ้น้องชาย มายืนอยู่หน้าข้าพเจ้าข้าพเจ้า อยากจะรู้เลยก็ ว่าเจ้าเป็นใคร
เจ้าไปซะเจ้าไม่ไปเราจะขยี้เจ้าไว้แหลกร้านคาเท้า
ไอ้น้องชาย เจ้าบุกมาในวิลล่าคาเฟ่เพชรบุรีตัดใหม่ใกล้ๆกับคลองตันติดกับวิลล่าคาเฟ่ ตัวเจ้าก็เปรียบเสมือนลูกมืออยู่ในกำไก่
ลูกไก่อยู่ในกำมือ
จะบีบเจ้าก็ตาย
ใช่
จะคลายเจ้าก็ตาย
จะคลายก็รอด
บีบซะตายแล้วคลายแม่งจะอยู่เหรอ
แม่งกวนส้นตีนจริงๆ
ถ้ารักตัวกลัวจะตายแล้วก็กลับสร้างถวยบ้านเกิดของเจ้าซะไอ้ข้าวหลามบอกน้อย
เราไม่กลับเป็นตายร้ายดีเรายังไงเราไม่กลับเจ้าหนีไปไม่หนีเราจะใช้ส้นรองเท้ากดลงไปขยี้ลงไปจนกว่าเจ้าจะตาย
หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
สิบห้ากูนับไปอย่างหนึ่ง
แค่เอาส้นนึกว่าข้าจะกลัวเจ้าเหรอ
ฮะ
ตัวข้าพเจ้าก็เปรียบเสมือนพญาจระเข้ใหญ่
อ้าว
ซึ่งหัวเกยอยู่หาดฝั่งอนนุน
แน่นอน
หางเกยอยู่หาดฝั่งอันนี้ ตัวข้าพเจ้าหัวจด จดฟ้า และอยากจะรู้ว่าเจ้าแค่ส้นรองเท้าจะเหนือข้าพเจ้าเหรอเมื่อเจ้าใช้ส้นรองเท้า
อืม
ข้าพเจ้าจะใช้ด้ามขวาน
เอาด้ามขวาน
จิกลงไป
ฮะ
แล้วเขี่ยลงไป
เอาละ
ดูซิว่าเจ้าจะทนข้าพเจ้าได้ไหม
เราจะขยี้เจ้า เอาสิใครจะทนกันได้
เอาเอาเอาไอ้ ใครยกออกกูด่าแม่เลยอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำให้กูมีอารมณ์แล้วแม่งจะจากกู อะโธ่
อีน้องนาง
ไอ้หยัง
อ้าวนั่นมันอีสานแล้ว
ข้าพเจ้าจะต่อสู้กับบุรุษในนามผู้นี้ในบ่อของสิงโต
อืม
ถ้าข้าพเจ้ามีชัยชนะแม่นางจะมีอะไรมอบให้ข้าพเจ้าบ้าง
เราประกาศไปแล้วว่าใครชนะเราจะมาฮีปนมุกกระบอกประเพชรเลย
ข้าพเจ้าดีใจมาก
ข้าพเจ้าก็ดีใจ
ว่าเฮียก็จะลง
ขอบคุณเฮีย รู้สึกว่าพวงเดียวก็พอมั่งนางเอกเขากำหนดไว้คนละพวงนะ
ขอบคุณเฮียจตุรงค์มากบอกแล้วปากกูเนี่ยทำให้พวกมึงมีตะตัง
เขาเรียกปากอะไรนะ
ปากกวนตีน
ไม่กวนตีนเขาเรียกว่าปากคุณเหมือนจักรยาน บี เอ็ม เอ็กซ์
หมายความว่าไง
หน้าถีบดีไง
ไม่นั่งจะสู้กันแบบยังไงดี
ดี เคยต่อยมวยไหม
ไม่เคย
เคยต่อยมวยไหม ไม่เคยโอเคแล้วแต่จะต่อยกันยังไง
ต่อสู้กันศึกหน้านาง ยา
เหี้ยเฮ้ย วะชะไอ้ยะไอ้ยะอาชะไอ้ยะวะยะว้าว
หาอะไรไปยุ่งกับหน้ากูดิเล่า
และเมื่อกี้เลประกาศว่าไง
ศึกหน้านาง
แล้วกูสู้ที่หน้ามันกูเล่นผิดเหรอ
โอ้หน้านางแสดงว่าข้างหน้านู้นไม่ใช่ที่หน้าอีนางเอกนี่
อ๋อแล้วทำไงอ่ะ
ก็พระเอกอะถูกฟัน
โดนฟัน
พระเอก ต้องโดนฟัน
อ่า
พระเอกต้องโดนฟัน
ตุ๊ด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 
โอ้โห
ไอ้ไอ้ปัญญาอ่อน โธ่มึงบ้ากันหรือเปล่าวะเนี่ย
ทำไม
กูบอกให้พระเอกอะถูกฟัน
แล้วมึงถามมันที่มีโดนเหงือกมา
ฟันล้วนๆเลยมีขี้ขนิมนิดนึงด้วย
แล้วมึงพูดมึงพูดทำไมวะไอ้เป็ด
กูมันกู
โธ่สู้กันแบบศึกหน้านางอะ
เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่า ตัดปัญหาเลย
ทำไม
เราใช้ท่านทั้งสองไม่ใช้มีดไม่ใช้อาวุธเราจะให้ท่านได้ใช้แบบวิชามวยไทย
อ่าเนี่ยต้องเงี้ยถึงจะถูก
ท่านอยู่ฝ่ายแดงท่านอยู่ฝ่ายน้ำเงินอีนางเอก ดูดปี
เป่าปี
เป่าก็ดูดมันท่าเดียวกัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ ฝ่ายแดงคือแรมโบ้ ฝ่ายน้ำเขียว คือโตโต้ ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงนัก ชม ศิลปะมวยไทยดูซิว่าใครจะล้ำเลิศสะดุดอะไรครับ
โอ้ไม่ยอมแพ้
กระทืบหาหัวควายอะไร
โอ้โหหัวควายตากแห้งอะสิ
<laughs>
เล่นของไอ้ควาย
ไอ้นางเอกอยู่ทำไมดูต่อ
ฝ่ายแดงคือแรมโบ้ฝ่ายน้ำเขียวโตโต้ ขณะนี้ทั้งสองกำลังไหว้ครู และนึกถึงครูบาอาจารย์ ขณะนี้โตโต้เป็นต่อเจ็ดสี่นะครับ
เอาหน้างานเนี่ยคอยดูนะต้องมีการตายคนอะสู้กันนะ
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านขณะนี้เรากำลังถ่ายท่าถ่ายทอดทีวี สีช่องเจ็ดอยู่นะครับ
อย่างนี้กูเล่นด้วย
เฮ้ยไม่ต้องอีนางเอกมาดูต่อ
เป่า
มาเป่าต่อแล้วมาเป่าต่อ
เป่าต่อ ไฟน้ำเขียว
เอาละมึงต้องตายคนนะไม่แดงกับน้ำเงินน่ะต้องตายคนมาสู้กันน่ะ
มวยคู่นี้ต้องชก
ต้องมีการตายอยู่แล้วคนหนึ่ง
อ่ะมึงว่าตายไหม
อ้าวต้องตายคนหนึ่งแล้วไม่ใครก็ใคร
แน่นอนอยู่แล้ว
สู้กันนี่ใช่ไหม
อ้าวสู้กันไม่ตายได้ยังไงอ่ะ
ใช่ต้องตายคนหนึ่งอยู่แล้ว
ขณะนี้ฝ่ายแดง พี่เลี้ยงให้น้ำนะครับ
เดี๋ยวต้องมีคนตายคนหนึ่ง
ตายโธ่มันตายอยู่แล้ว
คนหนึ่งอยู่แล้ว
มึงอะตาย
กูไม่ตายอยู่แล้วเดี๋ยวแม่งตาย
เดี๋ยวต้องมีคนตายคน
แดงหรือน้ำเงินจะตายคอยดูต่อไปนะครับ
แม่งเอ้ยแม่ง ครูเยอะจริง
มึงอะตาย
ต้องมีการตายคนหนึ่งอยู่แล้ว
แม่จ๋าพ่อจ๋า สุริยาหิวข้าว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดหยุด อีนางเอกทำไมไม่เป่าต่อไปล่ะไอตัวโกงจะตายแล้ว
ไอ้แล้วก็ไม่ตายกลัวตาย ตายกันมัน
เป่าต่อสิกูยังไม่ได้ไหวเลย
อ้าวเมื่อกี้ไม่ได้ไหวเหรอ
เมื่อกี้ทุ
อ๋อทุเต้นเฉยๆ
เอาสู้กันแบบมวยไทยดีกว่า
เป่าต่อ แป้งยกที่หนึ่ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเตะขวาก่อนแย่ซ้ายแล้วเตะขวาแม่งก่อนเลย
กูพระเอกนะ
กูไม่ชอบมึง
ไฟแดงย่างสามขุม
ถีบซ้ายก่อนไหมถีบซ้ายก่อนแล้วเตะก้านคอเลย
กูพระเอกนะ
กูไม่ชอบมึง
เจียรียั่วโมโห
เตะขวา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 เตะ มึงทำไมต้องเตะกูด้วย
ทางโน้น
มวยคู่นี้ชกไม่สมศักดิ์ศรีฝ่ายน้ำส้มชกไม่สมศักดิ์ศรีครับ น้ำส้ม
ไอ้สีมือแป้งมือแป้งปะทำไม
ให้มันขำไง
ปิดรอยสักมั่งนักเลงเนี่ย
ไม่นักเลงหรอกแต่ก็ไม่หนีคน
เหนียวเหรอ
ก็พอได้
เหนียวขนาดไหน
เหนียวไม่เหนียวผมก็โอเคอะ แต่พ่อผมสักตั้งหัวจะเท้านะ
<laughs> ไม่เอาแล้ว
<laughs> ไม่เอาละ
ไม่เอาแล้ว
เหนียว
ครับเดี๋ยวซุปเปอร์โจ๊ก เพชรดาราฉาย
เชิญยิ้ม
เชิญยิ้ม
สามคณะ
สามคณะจะรวมกันอีก
ที่ไหนไม่มีอีกแล้ว
มีที่เนี่ย
นอกจากดาราที่เดียวท่านไม่เคยดูตลกคณะไหนที่จะมารวมกันเยอะแยะไปหมด
ที่นี่เป็นคาเฟ่ที่ทารุณตลกที่สุด
จริงแต่เขาให้ตังค์นะ
ให้ตังก็ถือว่าทารุณ
ไม่ทารุณหรอกธรรมดาเราก็โชว์ที่นี่ตีสี่ก็ยังโชว์อยู่
วันนี้กูมีเด็กและเด็กกูจะกลับแล้วด้วย
ครับ
กูจะไม่โชว์แล้วหนีได้ไปกับเด็ก
ไปห้องน้ำก่อน
ไปทำไม
ชิงช่องชิงช่อง
ครับเดี๋ยวพักสักแป๊บท่านมาวันนี้ท่านก็มีกำไรจากการดูตลก
ครับหลังจากที่ท่านหมดไปหลายตังค์เขาเขาชาร์จท่านเหลือเกินท่านก็มีกำไรดูตลก
ทำแบบบินบรรลือฤทธิ์
<laughs> โอ้โห
เดี๋ยวพบกันใหม่ก็แล้วกันแล้วพักสักแป๊บ
ครับ
กล้องไหนวะโอ้กล้องโน้นโอเค bye bye
บ๊ายบาย
bye bye see you again tomorrow โอเค
โอเคจอยกันเนี่ยกระดอทอมทอม
สวัสดีครับสวัสดีครับ